ก็สิเป็นการบางครั้งบางคราวเนาะก็สิเป็นการเห็นพูดเป็นคำที่เห็นแก่ตัวจักน้อยนะครับ แต่ช่วงเกิดเหตุการณ์ที่แรกเพิ่นก็ยังว่าเพิ่นมาอยู่นี่แต่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างนะครับเพิ่นว่านะครับก็ถือว่ามันบ่แม่นนะครับ
พี่น้องพ่อกานต์เพิ่นคือเว้าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หือ ผมก็งงใจคือกันครับพี่น้องครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ เอฟ ซี คนมักหมอลำนะครับผม สวัสดี สุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะครับผม ผมบ่แน่ใจว่าพ่อกานต์นี่เพิ่นสิให้อยากให้มันจบด้วยดีหรือว่า อยากให้มันออกมาในรูปแบบใดนะครับ ซึ่งหลายๆผู้หลายๆคน เอฟ ซี หลายคนก็อยากให้เขากลับมาคืนดีกันนะครับ แม่นบ่พี่น้อง พี่น้องว่าคือผมบ่ แต่เป็นหยังพ่อกานต์เพิ่นคือเว้าจั่งซี้นะครับ พี่น้องครับ คือประมาณว่าที่เพิ่นเว้านะที่ผมเข้าไปฟังนะครับผม ประมาณว่าถ้า บ่มีแพรวพราวในมื้อนั้น แพรวพราวบ่รับเข้ามาในวงนี่ ผู้ใหญ่บ้านคือบ่ดังจนฮอดมื้อนี้ดอก ประมาณนั้นนะครับผม คือประมาณว่า เรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่แรกๆ เรื่องที่เกิดขึ้นผู้ใหญ่บ้านเว้าว่าเพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดมากับมืออิหยังประมาณนี้นะครับ แต่หลังจากนั้นมาผมก็บ่เห็นว่ามันสิมีอิหยังนะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยังมากมาย เพราะว่าเพิ่นก็บอกว่าออกมาแต่โตก็ไปแต่โตแม่นบ่ ถ้าผู้ใดติดตาม ถ้าผู้ใดได้เห็นเนาะ เพิ่นบอกว่ามาแต่โตก็ไปแต่โต เพิ่นก็ไปสร้างไปหาเฮ็ดเอาใหม่ทางหน้า แม่นบ่ หมู่เจ้า หมู่เจ้า หมู่เจ้าเห็นคือผมบ่หรือจั่งใดบ่รู้นะ เออ แต่พ่อกานต์เพิ่นมาเว้าแบบนี้นะครับ แล้วแต่เธอว่าซั่นเถาะ อืม ในเมื่ออยากไปหาทางหน้า ต่างคนต่างไปก็แล้วแต่เธอประมาณนั้นนะครับ คือถ้าบ่มีแพรวพราวรับเขา ก็คงสิบ่ดังบ่เด่นจนฮอดมื้อนี้ดอกว่าซั่นนะพี่น้อง เออ อันนี้ความจริงเป็นจั่งใดไปฟังจากปากเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผม พาไปเบิ่งไปฟังพร้อมกันพี่น้องไป
ทางผู้ชายเขาก็ว่าสิเดินหน้าต่อนะครับ เดินหน้าต่อคือบ่ให้โง่โค้งเต้าขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับจักเฮ็ดจังไดล่ะ บอกก็บอกพอแห้งแล้วนะครับหลายรอบหลายครั้งหลายเทียเนาะนะครับ ก็ว่าบ่เป็นละพี่น้องถ้าเขา บ่ขึ้นดีเนาะนะครับ ก็ไปหาดีทั้งหน้าก็ก็แล้วแต่เธอนะครับ ก็บ่ได้ว่ากันเนาะนะครับคนเฮามัน ใหญ่สุขคนแล้วนะครับ บ่แม่นเด็กน้อยปานใดเนาะนะครับ สวัสดีจ้าตาก้านสวัสดีครับคนใจดีรักเดียวสวัสดีตานะครับ สวัสดีครับมูนาพารวยนะครับหัวอก หัวอกอย่าง อ่านบ่ท่านเนาะนะครับ นะ ขอบคุณ เอฟ ซี ก็แล้วกันนะครับที่เขามาทักทายถามไทยข่าวข้าวเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ในช่วงสี่วันหาวันที่ผ่านมา เกิดเหตุการณ์ที่บ่ดีเกิดขึ้นนะครับในครอบครัวแสงทองฟินแลนด์นะครับก็ถือว่าเป็นกระแส ข่าวดัง มาแรง ข่าวทุกช่อง ข่าวหนาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ไม่ดีนั่นแหละนะครับแต่ก็พยายามจะแก้ไขปัญหานะครับ พยายามเคลียร์นะครับ <coughs> แต่ณตอนนี้ก็ยังไม่ลงตัวนะครับขอตอบ เอฟ ซี เด้อนะครับผู้ติดตามรอบฟังเนาะพี่น้องเนาะ แต่เมื่อผมผมไลฟ์สดที่แรก เอฟ ซี ก็ว่าถ่ายตาการเคลียร์ลูกทั้งสอง จะรอติดตามข่าวดีภายในเสาร์อาทิตย์เพิ่นว่านะครับก็ <coughs> ผ่านมานะครับจนหอดวันนี้เป็นวันอย่างไรครับพี่น้องเป็นวันวันอังคารนะเนาะนะครับ <coughs> เหตุการณ์ก็ยังอยู่ซ้ำที่ผมบอกไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตามที่เห็นตามที่เบิ้งเขาก็ว่าเขาจะเดินหน้าต่อไปนะครับ ขนาดงานที่รับกันไว้ก็ยังว่าสิบ่ไปเด้อพี่น้อง นะครับเมื่อวานได้ยิน ป้าเจียวนะครับว่างานที่รับไว้ก็จะบ่ไปนำกันนะครับแต่ว่าทางผู้จัดการทางผู้รับผิดชอบ <coughs> ในเรื่องงานของแพ้วพราวนะครับก็พยายามโทรประสานเคลียร์เจ้าภาพนะครับ บางงานบางเจ้าภาพเพิ่นก็เห็นอกเห็นใจนะครับเพิ่นก็ บ่ไปกับบ่เป็นหยังจังซี่นะครับเนาะนะครับแต่ว่าบางงานนะครับเพิ่นก็จะน่าจะบ่ยอมนะครับเพราะว่าได้พูดได้คุยกันไว้ว่าจะมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปแสดงนำแต่ว่าได้ยินป้าแจ๋วว่านะครับก็ว่าบิ๊กก็จะบ่ไปขึ้นเวทีนำนะครับงานที่รับไว้นะครับถ้าบ่ไปจริงๆก็ถือว่าเป็นบุคคลที่บ่มีน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะ เป็นลูกผู้ชายนะครับบ่แท้จริงอืม นะครับเพราะว่างานรับผิดชอบร่วมกันเพิ่นออกมาโพสเลยเด้อพี่น้องก็ว่างานที่รับไว้จะไป ช่วยตลอดนะครับเพิ่นสัญญามาว่าจังสั่น แต่ว่ามากลับพลิกนะครับก็ที่ว่า บ่สมควรเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ถ้างานหน้าต่อไปก็บ่ได้ว่ากันเนาะนะครับแต่ว่างานงานที่รับไว้นะครับก็ต้องรับผิดชอบร่วมแน่คันว่า คันว่ารับผิดชอบลูกรับผิดชอบทุกสิ่งอย่างแต่ว่าขอแยกอยู่ไผอยู่มันก่อนจังสินะครับ ก็ให้มันตรงตามสเปคที่สัญญาไว้เนาะ เลยพี่น้องว่าจังได้นะครับนี่คือความคิดเห็น ความเสนอแนะนะครับผมว่าถ้า รับงานไว้แล้วนำกันบ่ไปแสดงให้ทั้งเจ้าภาพนะครับเพิ่นก็จะบ่ยอมเนาะนะครับฉะนั้นก็ต้องรับผิดชอบ นะครับจึงจะเป็น ลูกผู้ชายที่แท้จริงนะครับ บางครั้งน้องบิ๊กพูดไม่ค่อยชอบเลยนะครับ ครับ ก็สิเป็นการบางครั้งบางคราวเนาะก็สิเป็นการเห็นพูดเป็นคำที่เห็นแก่ตัวจักหน่อยนะครับ แต่ช่วงเกิดเหตุการณ์ที่แรกเพิ่นก็ยังว่าเพิ่นมาอยู่นี่แต่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างนะครับเพิ่นว่านะครับก็ถือว่ามันบ่แม่นนะครับ พอเพิ่นเฮ็ดสร้างผู้ใดก็เฮ็ดเบิดเนาะนะครับพี่น้องไปอยู่ไสก็เฮ็ดหั่นล่ะ นะครับตีความหมายออกมาคือยังปัญหาผู้เดียวจังซี่นะครับแต่ว่าก็บ่สมควร ก็ต้องหานำกันนะครับก่อนจะมาอยู่จุดนี้นะครับก็ ก็ย้อนไผเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ คันแพ้วบ่รับรับรองว่าบ่ได้มาอยู่ในยืนในจุดนี้ที่โด่งดังถึงขนาดนี้ นะครับพี่น้อง
เป็นจั่งใดนะครับได้ยินเพิ่นเว้ามาแบบนี้ ตอนแรกผมคิดว่ามันสิจบลงด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะแล้วเขาสิกลับมาคืนดีกันนะครับ อืมผมบ่มีเจตนาสิใส่ร้ายหรือให้ร้ายผู้ใดนะแต่บางที ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าคนใกล้ชิดนี่แหมควรจะให้กำลังใจ นะครับให้คำปรึกษาที่ดีกว่านี้นะผมผมว่านะ เอออันนี้ในความคิดของผมนะครับผม อืมผมบ่รู้คือกันว่าเพิ่นคิดอิหยังอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นแบบนี้ มันคือสิจบคักนะผมว่า ถ้าให้ผมเดาใจผู้ใหญ่บ้านถ้าผู้ใหญ่บ้านได้ยินคำนี้แล้วเผลอๆนะครับเผลอๆบ้านหลังนั้น ผู้ใหญ่บ้านก็บ่ไปเหยียบอีกครับ นะครับอันนี้ความคิดของผมนะ บ่เกี่ยวกับผู้ใดนะครับ แล้วพี่น้องคิดเห็นจั่งใดนะครับเม้นมาบอกกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดแหน่ อืมมันก็แปลกอยู่เด้พี่น้องเข้าใจนะครับว่าความเป็นพ่อเนาะ สายเลือดของเราเราก็ต้องปกป้อง แต่บางทีมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวของเขานะครับ มันเป็นเรื่องของคนสองคนมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นการสิเว้าสิจาอิหยังผมว่า มันน่าจะมี อิหยังที่ดีกว่านี้นะ มันน่าสิมีทางออกที่ดีกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะว่าบ่ เว้าแบบนี้คือว่า ข้อยบ่เอา มึงแล้วอิหยังประมาณนั้นบ่ฮึ เออ ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดแหน่มาเล่าสู่กันฟังพี่น้องเอาสุดท้ายนี้นะครับฝากไว้ในเด้อครับคนมักหมอลำครับ กด Subscribe กดติดตามไว้พี่น้องมีอิหยังใหม่ๆเดี๋ยวผมสิได้เอามาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันอีกทีนึงครับขอบคุณหลายๆครับ